เราเห็นผ่านๆมาแล้วครับถึงการวัดพลังกันของสองฮีโร่หญิงผู้มีพลังระดับจักรวาลอย่าง Scarlet Witch
Scarlet Witch คือแม่มดที่พลังเวทเกินหยั่งถึง นางเปลี่ยนภาวะเป็นจริงได้ดังใจ
และกัปตันมาเวล
กัปตันมาเวล ผู้พิทักษ์อวกาศ
โดดิโดดิดง
หลุดเนื้อเรื่องใน Deadpool สาม เวอร์ชันนี้ ที่ผมไม่อาจที่จะมองข้ามมันไปได้เลย เพราะมันจะพาเราไปดูการ วี เอส กันของสองฮีโร่หญิงผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Scarlet Witch และอีกหนึ่งตัวละครที่จะเดบิวต์เข้า MCU อย่าง Jean Grey ผู้ถือครองพลัง Phoenix Force เอาละคราวนี้จักรวาลต้องแตกสลายเป็นแน่ครับ และที่สำคัญก็ยังมีมวยรองที่โผล่มาในภาพหลุดออกมามากมายอย่าง Wolverine และ Deadpool ที่สู้กันกลาง The Void อีกด้วย คลิปนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันครับ เพราะมันมีหลายอย่างเป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจ ถึงที่มาที่ไปของการสู้กันกลาง The Void แห่งนี้ จากหลุดเนื้อเรื่องในเวอร์ชันนี้ รวมไปถึงข้อมูลจาก comic อีกด้วย ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ดูหนังฟังเพลงดูคลิปจากทางเราแบบไม่มีสะดุด หมดปัญหาโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แบบฟรีๆ ปลอดภัย สมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง JoonnerMy รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์ อย่าลืมบอกเขาด้วยล่ะครับว่ามาจากช่องผม ช่วงนี้ลำบากต้องหาเงินเลี้ยงลูก การสู้กันของสองฮีโร่ผู้มีพลังรักษาตัวเองได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็น Wolverine ที่ทั้งร่างกายอุดมไปด้วย Adamantium หรือ Deadpool ที่กลายพันธุ์จนเป็นอมตะ ภาพหลุดเซตแรกยืนยันชัดเจนครับว่าทั้งสองนั้นสู้กันแน่นอน และมีการสันนิษฐานกันอีกว่า พวกเขาจะสู้กันในสถานที่ที่ทิ้งขยะของ TVA หรือ The Void นั่นแหละ ในหลุดเนื้อเรื่องเวอร์ชันนี้ครับ ก็ได้มีการพูดถึงส่วนนี้ไว้เช่นกัน ในเวอร์ชันนี้เริ่มด้วยเวดวิลสันใช้เครื่องเดินทางข้ามเวลาของเคเบิลเดินทางไปเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยการไปยังอนาคต ค้นหาตัวของ Wolverine ที่กำลังจะแก่ตาย เวดได้ใช้เครื่องมือของเคเบิลทำให้ Wolverine นั้นเป็นหนุ่มขึ้นมา รักษาชีวิตของเขาไว้ได้ แต่โลแกนนั้นไม่รู้จักเวดจึงบอกให้ไสหัวไปซะ เวดเลยบอกว่าที่เขาทำลงไปทุกอย่างนี้ก็เพื่อจะหวังเป็นเพื่อนซี้กับโลแกนไปตลอดกาล เนื่องจากพวกเขานั้นมี Healing Factor เหมือนกัน ทว่าโลแกนไม่เล่นด้วยครับ ทำให้เวดตัดสินใจกลับไปในอดีต ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ Hunter ของ TVA ก็โผล่มาจับตัวทั้งคู่ไปลงโทษ โดยตอนนี้องค์กร TVA กำลังงานเข้าเพราะเกิดความวุ่นวายขึ้นมามากมาย ทำให้พวกเขาจับตาดูทุกอย่างไม่ไหว และมีปัญหากับจักรวาลของ Fox ซึ่งก็มีวิธีการเดินทางข้ามเวลาหลากหลายรูปแบบเกินไป ส่วนนี้ค่อนข้างคล้ายกับหลุดเนื้อเรื่องในคลิปที่แล้วเลยครับ เพื่อนๆลองแวะไปชมกันได้ โดยพวกเขานั้นได้พาเคเบิลกลับไปยังไทม์ไลน์ของตัวเองได้แล้ว แต่ศาลของ TVA กับพิพากษาให้เวดและโลแกน ถูกนำตัวไปทิ้งไว้ใน The Void หรือก็คือเป็นการลบออกไปจากไทม์ไลน์นั่นแหละ เมื่อพวกเขามาถึงที่นี่ โลแกนเห็นศพของตัวเองอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ใส่ชุดสูทสีเหลืองนอนตายอยู่ เขาเลยเอาชุดนั้นมาสวม จนกลายเป็นชุด costume สีเหลืองสุดเคารพต้นฉบับ comic อย่างที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้นี่เอง ตอนนี้ทั้งคู่ยังดูไม่ค่อยสนิทกันดีครับ โลแกนโทษ Deadpool ที่ทำให้เขาซวยไปด้วยทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ จุดนี้เองครับที่เป็นที่มาที่ไปของภาพหลุดและวิดีโอเซตแรกที่ทั้งสองนั้นสู้กัน แน่นอนว่านี่คือใจกลาง The Void ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ เพราะหากสังเกตมันมีซากปรักหักพังมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือสัญลักษณ์ของ twentieth Century Fox ที่ถูกรีมูฟจักรวาลทิ้ง ไม่งั้นคงไม่มาอยู่ตรงนี้ หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่การล้อเลียนก็ได้ ฉากเพิ่มเติมหลายๆ ฉากทำให้เราได้เห็นว่าทั้งสองนั้นสู้กันดูเดือดมากครับ Wolverine พุ่งเข้าไปด้านหลังใช้กรงเล็บ adamantium ของเขาแทง Deadpool เข้าไปทางด้านหลัง นี่อาจจะไม่ใช่การเสียบทะลุแบบธรรมดาก็เป็นไปได้ เพราะเรารู้คุณสมบัติของ adamantium อยู่แล้วว่ามันคมได้แค่ไหน มันสามารถตัดขาดได้โดยการแกว่งเบาๆ บอกเลยครับผลแพ้ชนะของคู่นี้ไม่มีหรอกครับ การต่อสู้เลยน่าจะจบลงดื้อๆ เราเลยได้เห็นภาพนี้ที่ทั้งสองเดินคู่กัน ที่เหมือนจะเป็นภาพ Official คุณภาพสูงนี้นั่นเองครับ กลับมาที่หลุดเนื้อเรื่องนี้กันต่อครับ เมื่อทั้งสองหยุดสู้กันแล้ว ทั้งคู่ก็เดินผ่านซากปรักหักพังใน The Void อย่างไร้จุดหมาย แล้วพวกเขาก็เห็นตัวละครจากภาพยนตร์ Marvel Fox อยู่ในสถานที่นี้เช่นกัน เช่น ตัวละครจาก Fantastic Four ฉบับปี สองพันสิบห้า ภาพยนตร์ที่ห่วยที่สุดก็เป็นไปได้ และก็ยังมี Variant Deadpool อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็น Lady Deadpool Dog pool ซึ่งทั้งสองคนนี้ขอร่วมเดินทางไปกับ Deadpool ด้วย ไม่นานเจ้าหน้าที่ Paradox ของ TVA ซึ่งเป็นติ่งของ Wolverine และ Deadpool ก็ดึงตัวทั้งสองกลับมาจาก The Void เพื่อเข้ารับการพิจารณาในชั้นศาลพิพากษาของ TVA อีกครั้ง เจ้าหน้าที่ Paradox โน้มน้าวผู้พิพากษาขอให้โอกาสคู่นี้อีกครั้ง ในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ TVA กำจัดเส้นเวลาที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งเส้นเวลานั้นก็คือ Earth แปดสามแปด ความเป็นจริงที่วิญญาณ Wanda หกหนึ่งหก เข้าไปปั่นป่วน จนเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงไปซะทั้งหมด แมกนีโตได้กลายเป็นพ่อบุญธรรมของ Wanda และหัวหน้ากลุ่ม Illuminati กลุ่มฮีโร่ระดับมันสมองที่เราเคยเห็นมาแล้วใน Doctor Strange ภาคที่สอง ความเป็นจริงที่ถูกเปลี่ยนไปนี้ กลุ่ม Illuminati จะประกอบไปด้วย ตัวละคร cameo มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Daredevil ฉบับ Ben Affleck Elektra ฉบับ Jennifer Garner Invisible Woman ฉบับ Jessica Alba และ Gambit ฉบับ Channing Tatum โดยภารกิจของทีมอมตะ Deadpool และ Wolverine คือจะต้องเข้าไปต่อกรกับทีมนี้ ซึ่งทางฝั่งของ Deadpool ก็มีสมาชิกอย่าง Dog pool และ Lady Deadpool พวกของ Deadpool เข้าปะทะกับกลุ่ม Illuminati กลุ่มนี้ พวกเขาสามารถเอาชนะกลุ่ม Illuminati ในความเป็นจริงนี้ได้ โดยมีเครื่องมือของ TVA เข้ามาสนับสนุน ผ่านการควบคุมของเจ้าหน้าที่พาราดอกนั่นเอง เมื่อโลแกนเห็นว่าการควบคุมเวลาหรือการย้อนเวลาเป็นไปได้ หลังภารกิจนี้เสร็จสิ้นลง โลแกนเลยเข้ามาแย่งเอาอุปกรณ์ย้อนเวลาจากเจ้าหน้าที่พาราดอกพาตัวเองย้อนกลับไปยังภาพยนตร์ X-Men ภาค สอง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงไม่ให้ Jean Grey และ X-Men คนอื่นต้องตาย แต่การยุ่งกับเวลาทำให้เกิดความเสี่ยง เจ้าหน้าที่พาราดอกจึงขอให้เวดไปตามหยุด Wolverine นั่นเลยทำให้แมกนีโต แปดสามแปด ที่แพ้ศึก มีโอกาสขโมยอุปกรณ์เวลาของ TVA อีกเครื่อง และพาทีม Illuminati พร้อมกับ Wanda หนีตามไปด้วย จนในท้ายที่สุด Deadpool เข้ามาทำให้โลแกนยอมฟังเหตุผลได้ และช่วยกันรวบรวมทีม X-Men ของจักรวาลนั้น มาช่วยกันต่อสู้กับทีม Illuminati ของแมกนีโตที่กระโดดข้ามเวลาตามมา จนเกิดเป็นสงครามครั้งใหญ่ขึ้น เหมือนกับศึกใหญ่ใน X-Men The Last Stand ระหว่างการสู้กันครั้งนี้ Lady Deadpool กับ Wolverine จากจักรวาล X-Men ภาค สอง ถูกแมกนีโต แปดสามแปด ฆ่าตาย แล้วเราจะได้เห็นทีเด็ดการวัดพลังของสองฮีโร่หญิงผู้ยิ่งใหญ่ Jean Grey ปะทะ Wanda แปดสามแปด หลุดเนื้อเรื่องนี้ไม่ลงรายละเอียดในจุดนี้เลยครับ เพียงแต่บอกว่า Jean Grey ที่อยู่ทางฝั่ง Deadpool เป็นฝ่ายชนะ และช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้กับ Wanda จนพลัง Phoenix Force ในตัวสูญเสียไปมาก เพิ่มเติมข้อมูลจาก comic ครับ เอาเข้าจริงๆคู่นี้ไม่ได้เจอกันบ่อย และสู้กันมากนัก แต่ก็มีอยู่บางครั้งที่ทั้งสองโคจรมาพบกันและสู้กัน หากมองตามระดับสเกลพลังของคู่นี้ พลังเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของ Wanda ดูจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า โดยเฉพาะหลุดเนื้อเรื่องในคลิปที่แล้ว นางเปลี่ยนแปลงจักรวาลทั้งใบไปเลยทีเดียว เช่นเดียวกับใน comic ครับ Wanda ดูจะมีภาษีมากกว่า เช่นในอีเวนต์ Avenger versus X-Men ก็ดูเหมือนว่าพลัง Phoenix Force จะแพ้พลัง Chaos ของ Wanda แต่หลังจากที่ฟีนิกซ์ออกจากร่างมาจิก ปีเตอร์ และเนมอร์กลับไปเข้าร่างของเอมมาและไซคลอปพลังของ Wanda ก็ไม่สามารถทำอะไรไซคลอปได้ มีครั้งหนึ่งที่ Jean Grey เองก็ใช้พลังทำให้ Wanda นั้นเสียสมาธิ เพื่อไม่ให้ Wanda ใช้พลังได้ เช่นเดียวกันกับที่ Wanda ทำกับ Jean Grey คือเธอเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงให้ดินกลายเป็นโคลนและดูด Jean Grey ลงไป ส่วนที่เด็ดการ fight กันใหญ่ๆผมยังไม่เจอจากข้อมูลที่ค้นมา แต่ก็มีข้อมูลหลายส่วนที่น่าสนใจ ไว้ไปลงรายละเอียดกันในคลิปต่อไป ถึงการต่อสู้ระหว่าง Wanda และ Jean Grey แต่ในหลุดเนื้อเรื่องนี้มีการให้ Jean Grey เป็นฝ่ายชนะ โดยที่ไม่บอกรายละเอียดอะไรเลย ส่วนนี้อาจเป็นเพราะ Jean Grey อยู่ทางฝั่งพระเอกหรือเปล่า อย่างไงตรงนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ กลับมาที่หลุดเนื้อเรื่องกันต่อครับผม ท้ายที่สุดครับศึกครั้งนี้ฝ่ายของ Deadpool ก็ปราบทีม Illuminati ได้อีกครั้ง และองค์กร TVA ก็ตัดเส้นเวลา Earth แปดสามแปด ไป โดยพวกเขาบอกว่าจะส่ง Deadpool กับโลแกนกับเส้นเวลาของตัวเอง แต่ดันเกิดความผิดพลาดขึ้นในระหว่างการดำเนินการทำให้ Deadpool โลแกน Dog pool และตัวละครจาก X-Men ภาค สอง บางคน รวมไปถึง Wanda แปดสามแปด หลุดเข้าไปใน MCU Earth หกหนึ่งหก โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ TVA คนไหนรู้เลย นี่ก็เป็นหลุดเนื้อเรื่องอีกฉบับหนึ่งที่มีข้อมูล reference ที่น่าสนใจ อย่างเช่น ภาพหลุดและวิดีโอเซตแรกของ Deadpool และ Wolverine ที่สู้กันกลางเวิ้งว้างอันว่างเปล่า และมีซากปรักหักพังซึ่งมองว่าเป็น The Void ก็คงจะไม่ผิดอะไร แต่ข้อมูลจากหลุดเนื้อเรื่องนี้ก็มีหลายแหล่งบอกว่ามันเป็นหลุดเนื้อเรื่องที่ดูไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถืออะไรเลย เพราะมีการเขียนผิดเขียนถูก และการเขียนแบบข้ามรายละเอียดหลายส่วนไปเยอะมาก แต่ส่วนตัวผมไม่ว่ามันจะผิดจะเพี้ยนไปผมกลับรู้สึกว่าโครงเรื่องมันมีความคล้ายกันมากกับหลุดเนื้อเรื่องในคลิปที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ TVA Wanda แปดสามแปด อะไรทำนองนั้น ที่สำคัญข้อมูลเหล่านี้ได้ถูกลบหายไปจากหลายแหล่งข้อมูลที่ผมไปค้นมา มันเลยเป็นที่มาที่ผมต้องมาทำคลิปหลุดเนื้อเรื่องฉบับนี้ขึ้นมาอีกครั้ง นั่นแหละครับ ผมเชื่อว่าแม้มันอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นโครงเรื่องสำคัญที่น่าจะดำเนินไปทางนี้นี่แหละ จนกว่าเราจะได้เห็นตัวอย่างแรกของ Deadpool ภาค สาม ต้องบอกเลยว่าชุดข้อมูลเหล่านี้จะยังวนๆอยู่ในหัวของผมครับ และไม่ต้องบอกก็รู้ครับผมว่าผมสนใจการต่อสู้ของผู้มีพลังระดับ cosmic อย่าง Wanda และ Jean Grey แค่ไหน ใน Doctor Strange ภาคที่ สอง เราเห็นมาแล้วว่ามันดุเด็ดเผ็ดเดือดมากๆ ระหว่างการต่อสู้กันของ Wanda และกัปตันมาเวล ผมอยากจะเห็นการระเบิดพลังแบบ overpower แบบนี้อีกสักครั้ง น่าจะเป็นอะไรที่มันสะใจมากๆ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ชมมาถึงตรงนี้ สนับสนุนเป็นกำลังใจกันได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปถัดไปครับผม คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ